ได้ทางประธานชุมชนเพิ่นประสานมาว่าให้ไปตรวจ เอ ที เค ให้พระอาจารย์เพิ่นแน่ว่าซั่นว่า อยู่ ทางวัดเพิ่นว่าเพิ่นย้าน เพิ่นว่าเพิ่นย้านเขาบิณฑบาตในบ้านเพิ่นก็ย้านคือกันตอนช่วง ว่า โควิดมันก็ระบาดครับพี่น้องในหมู่บ้านก็ได้ แต่ละมื้อนี่ บ่หน่อย นะครับไปเอามาไปกันเลย
ก่อสร้างกำลังสร้างใหม่ ไหนนอพระอาจารย์มันอยู่ทางไหนนอบัดนี้ เราก็มาหอดมาถึงกันแล้วครับ เป็นโบสถ์เป็นอุโบสถ นะครับ โอ้เขาสลากาบพระพวกนั้น นี่เป็นอุโบสถ ตั้งประธานซุ่มส้นเพิ่นกะ ได้มาเตรียมอุปกรณ์ไว้ท่า
ถ่ายรูปมาแต่ถ่ายมาพี่อันติดหมด
จากกล้องนี่นี่เป็นครั้งแรกจักสิเป็นจังไดนี่ เป็นตากล้องให้ กำลังเสีย ฝึกสอน
เอาเล่นละก่อน ไว้บ่เฮ็ดหยังเงินขั้นเอาตังค์นี้ก่อน แล่นจังไงดู
อุโบสถ โอ้นี่เป็น หอแก้วนะครับเป็นสร้างมันจะเอาพระประธาน มา มันก็เลยมาสร้างเป็น หอแก้วไว้ ผ้ายางเบิ้งเลาะๆนี่สักก้อน ตอนเลาะล่อ พระอาจารย์เพิ่น กำลังสั่งกำลัง นะครับหอเจ้าไว้ ไป นั่นพระประธานเพิ่น
เรื่องทางกะลี่มันนั่นละ
<laughs>
เอาบางว่างก่อนไหม เอาบางว่างก่อนไหม
เรื่องเคยตีลำโพงให้แล้ว แห้งลงไปแห้งลงไปบ้านสีโคกบ้าน หมู่ซีพุ่น ว่าเจ้าข่อยสิประกาศยามใดมันประกาศรับรวดมันเป็นจังไดสิเด้
มีกันกันแง่อยู่
ว่าไป
ครับเขาแง่ประมาณ
หลายจังไดนี่เจ้ามาเบิ่งดูนี่
ประมาณนี้ ครับสำหรับผู้ที่บ่ท่าน
ข่อยอยู่วัดเดี๋ยวนี้ข่อยกำลัง
เกิดบ่ท่านเกิด
ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจ ตรวจอันบ่ได้ตรวจผู้อัน ไก่อากาศ ตรวจแล้ว ตีตีระฆังได้บ่ ตีเที่ยง ตีป้อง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 เดี๋ยวเพิ่นก็สิห้อยมันหยังน้อมันก็สิบ่ออกมาเลยสิ อาจารย์ครับ สงบาสีกับ ว่างได้บ่บ่อยากให้คนมาร่วมกันผมสิประกาศเลยเด้ เริ่มวันที่สิบแปดแล้ววันที่สิบไปเลยเนาะ เนาะ เพราะว่าบ่อยากให้คนมาร่วมมาร่วมกันแต่ว่าอันพระเจ้าอัน พระเจ้าอันปิดปิดท่องปูพระเจ้าก็เริ่มเราที่ตะวัน ผู้ใดสนใจ
โอ้ บอกว่าห้ามมันเรา
เรื่องนี้เจ้าแจ้งว่าเรียน
เราเอาเดี๋ยวยังยังเฮ็ดบ่เฮ็ดได้ล่ะ
แจ้งเรา
โอ้ย
ประกาศ
บอกแล้วเนี่ยบัดนี้เด้อ ว่าแค่ม่วงกันนะ
ผมได้ยินเขาประกาศมื้อเช้านี่ไปจอยจอยว่าประกาศว่า อัน สงลูกแล้ววันที่สิบสี่ว่าซั่นแต่ว่าเดี๋ยวผมสิส่งไลน์ไปบอกว่ายังเดือนประกาศกับแย่ประกาศเลยว่า วัดป่าสัทธาธรรมนี่เริ่ม เริ่มแต่วันที่สิบเนาะ สิบแปดเลยดิ เก้าเก้า เก้าหรือสิบนี่ละเดี๋ยวผมเบิ่งไปที่ผมประกาศ มื้อนี้ก็วันที่หก เจ็ดหรือเริ่มได้บ่ เริ่มได้เลย
นี่มีก็ต้องประกาศไว้ดิ เป็นมือมือตื้อๆจังซี่เนาะเนาะ กล้องก็ได้
คุณมาทางที่แล้วมันสวนตะเวนตรงนั้น
มันเป็นคมนี่ครับ มันจับขังเนี่ยนี่ขังสิถ่ายรูปมาติดมั้
ได้เลยบ่จิต
มันสาวเห็นไหมนะจ๊ะ
ไปอยู่ว่าติดเว้ยหาน้ำเอื้อนแม่
บอกเวียงไปน้ำเงินไม่โกงเวียงแต่เราอยู่ทางหลังโขกนะ หลังโขกได้ผมกับไปคุณได้หล่ะ ไม่เห็นบ่ ครับ ไอ้คนก็อยู่
ตามขาบ่
เออมันอยู่แล้วนะเราคุณหน่อยแล้วนะแต่เก่า หน่อยมันมีผมก็
ลอกขาแล้ว
ไปไปมาสายไปไปไปบุญยังไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป
ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปห้องเอื้อนรถ
ทีละข้างในน้ำเหรอ
ทีละข้าง
งั้นกูเล่นไปวะ
กะเลยรถผม ครับ
ตายยากยัง
บ่มีไหนจับเนาะ เรื่องที่ตัวต้น จะสลับกันได้อล่ะให้ย่น ของเน่นของเน่นเป็นว่าของยาคู่เป็นโมเมนต์ที่ จำไว้ดีๆมีพันแล้วผมขีดหนึ่ง
ของพระคู่พันแล้ว
ใช้คันกันมันขึ้นสองขีดมันสิอยู่
มันขึ้นมันจะอยู่ตัวล่างครับจะอยู่ข้างล่าง
โอ้สิอยู่ตัวที่
ครับจะอยู่ตัวที่
โอ้ตัว ตัวตัวซี่นี่ขีดหนึ่งตัวที่สองขีดบ่
ที่จะเป็นลบ ถ้าขึ้นตัวที่นี่มันจะเป็นบวก
โอ้บวกคือติด
ครับผม
อ๋อ
ตอดตอดมาใส่กัน จำได้อยู่ อืม
โอ้ตัวซี่
เป็นหมอเขาที่เขาตอดมาใส่กันใส่กันใส่กันไว้ดิ
ตามรับเลย
ครับตามระดับ ตามระดับอาวุโส เบิกเงินนั่นนั่นนี่เบิกเงินเมี่ยมได้ซื้อนี่
มาตรวจ
โอ้แปดสิบแปดสิบห้า
แปดสิบห้าคนบอก
บ่เออแปดสิบห้า
ขึ้นอีกบ่
ตรวจตรวจน้ำลายก็ได้
ไอไอไอน้ำลายนี่บ่แน่นอนเพราะน้ำลายเขาต้องเอาขึ้นมาจากลำคอ
ของอันเมีย ของเมียคู่ตอกกับตรวจตรวจ ติดเลยแล้วมื้อเช้านี่ คู่ตอกตู้มาเต้าเต้าพยาบาล
เอาไม่ใช่บาทที่มันโดน
บ่รอดเด้ว่าซั่นเอ้าบ่รอดเดี๋ยวผมผู้ใดผู้ใดผู้ใด
ตามลำดับไล่ แน่นอนวะ ราคา เดี๋ยววันนี้วัดอื่นอีเลียนแบบได้แบบนี้เห็นบ่อัน
เดี๋ยวมันต้องเฮ็ดตัวอย่างสิ
ร้านค้าอัน อันไปซื้อของว่านี่เราก็มาของอาจารย์ โอ้หมูที่ตีจะมันนั่นน้ำลองเขาคักเขาเลยที่หาให้ได้คือเจ้าว่าซั่น
อยากได้
แจกฮอด เฮียนได้ถือกับแจกฮอด ผ้าปิดปากแจกฮอด นี่เนาะ เอามึงแล้ว
ถ้าถ้าเขาได้รับเชื้อนี่ก็สิประมาณสาม สามถึงสี่มื้อ
อืม
อาการสิมีอาการคือเขาเป็นหวัดนี่
อันอัน ที่กับผู้เป็นมันบ่
ครับผม ภายในสามถึงสี่วัน
โอ้ยมัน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 ตัดขาอยู่ดอกผมแต่ว่าทายออกมามันงามเลย
แหม่เราต้องนิ่งๆไว้
มันมันขา แต่มันทายงาม
บอกไง
โอ้ยนายอำเภอคนก่อนๆแล่นใส่หุ่นแล้วคันผมเห็นเห็นผมถือไอแพด ถ่ายวิดีโอคือถ่ายยังนี่
วิดีโอ
โอ้ยตัดต่อเลยเด้อตัดต่อเลยเงาปานนี่ เข้าใจบ่ หื
เสียงพยาบาลอะไร
<laughs>
อ๋อไปเที่ยงกับพ่อ นี่คุณไม่เห็นบ่ มันล็อกบ่
บ่อยู่ก็ต้องเห็นล่ะคันอยู่ในบริเวณวัด <laughs>
หาอ่อนวัด
บอล <laughs> จักแล้ว คือสิบ่ได้ยินเสียงเฮ้า ไปเบิ่งทำไม
ขึ้นขึ้นบ่ ไม่ทุกมีสั่นเลยครับ ขึ้นมาคนนี้ทุกก็เห็น
บ่ขึ้นบ่ขึ้น บ่ขึ้น มันต้องอยู่ตัวซี่เห็นบ่
แม่น
อยู่ตัวซี่อยู่นี่เห็นบ่เขียนบ่เห็นอยู่
อ๋อคือสิล่าง
เท่านั้นแล้ว กูบาเตี้ยฉีดยาเข็มได้แล้ว เข็มสามไปฉีดเด้อ บ่เข็มเข็มสามที่ดีที่สุดครับคือกระตุ้นเขาเสียกระตุ้นเข็มสาม
อ๋อก็ตั้งใจใส่กับเจ้านะ หนึ่งสองสาม เป็นยังไง
โอ้ไอ้ แต่ก็บุกเป็นพอนั่น ว่า ไม่กินแล้ว ตา ตาโคพูด ตั้งตาบอกกันแค่นั้นเลย เดี๋ยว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 
นิมนต์หลวงพ่อสถานที่ได้ครับ มาตรวจโควิดนะครับ ขออาจนิมนต์ผม มาตรวจ เอ ที เค ครับมาตรวจหาโรค นิมนต์นิมนต์ครับนิมนต์
แรกไปโต๊ะแล้ว มาพร้อมแล้วท่านผมท่านได้เครื่องอยู่นี่ มาก่อนก็เก็บไปแล้ว
ครับเขาก็เสร็จสิ้นภารกิจในการ ตรวจ
เกิดบ่ได้เด้
เช็ค
แล้วก็เกี่ยวปั๊บปั๊บคักแน่แท้ใจทานใจทาน
ตรวจโควิดให้พระอาจารย์เพิ่น ภารกิจของเขาก็เสร็จสิ้นครับปรากฏว่าเป็นลบเบิดทุกรูปทุกองค์
ก็เจียกเนี่ย มีมันก็เจียกเอาเบี้ย
ก็ขอ จบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ